โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle นะ เนื่องจากว่านะครับพูดถึงก่อนเลยว่ากาชา Step Up ของเซิร์ฟเราเนี่ยเซิร์ฟ จี บี เนี่ย มันเกิดการบั๊กเกิดขึ้นนะครับไม่รู้ว่าบั๊กหรือว่าเกมจงใจ เพราะว่า ไอ้ระหว่าง step ที่หนึ่งถึง step ที่สี่เนี่ยรู้สึกว่า Lr Ui จะไม่อยู่ในตู้หรือเปล่านะ มันจะไปอยู่ตอน step ห้าพอดีนะครับซึ่งมันแบบนะ คือมันเหมือนแบบเป็นการแบบหลอกลวงอะไรเงี้ยเขาก็เลยแก้ให้นะมันเหมือนเป็นบั๊กเลยสักอย่างก็เลยแก้ให้โดยการ ปิดปรับปรุงกาชานะครับแล้วก็คืนเพชรมาทั้งหมดจากที่เราเปิดไปจากกาชานี้คืนมาเท่าทุนเลยนะครับก็ ไอการที่เราเปิดกาชาไปก่อนนั้นเนี่ยก็ไม่นับนะครับก็เอ่ยว่าน่าแบบให้ฟรีๆอะไรเงี้ยแม่งโคตรแบบโอ้โหโคตรดีดังนั้นถ้าใครเปิดกาชานี้ไปเยอะๆนะครับถือว่าโคตรดีเหมือนเป็นการเกิดกาชาแบบฟรีๆไปเลยอ่ะเหมือนแบบแม่งแบบทดแทนหมดเลยนะแล้วแม่งแบบดีมาก คือตอนเนี้ยเหมือนผมไม่ได้เสียเพชรเลยเว้ยแต่ว่าผมได้ Lr Baby มาอะไรเงี้ยแม่งถือว่าโคตรจะดี ดังนั้นถ้าใครไม่ได้เปิดก่อนหน้านี้นี่คือผมว่าเสียดายมากเลยนะเออนั่นแหละนะครับ ก็ใครได้เยอะได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับการเปิดกาชาก่อนหน้านี้นะครับว่าได้เปิดไปเยอะเท่าไหร่นะครับก็ คลิปนี้ผมมาอัดเหมือนเดิมนอกสถานที่นะครับอาจจะเสียงเบาก็ขออภัยแล้วกันนะอาจจะดูแบบแอบพูดหน่อยเออเหมือนแบบมาแอบทำทุกอย่างบ้าบอนะงั้นก็อย่าให้เสียเวลานะครับไปเลยมันติแรกลุย ก็เหมือนเดิมมันติดแรกเป็นการการันตีนะครับ หลีกสีนะฮะไม่ว่าจะเป็น หลีกสีของพวกเบโตบูกับโรเซ่ก็เอาเหมือนกันนะเหมือนกัน ผมขอแค่เป็นโบลี่ก็พอแล้วพอใจมาก ผมขาดหลีกสีผู้นำแค่โบลี่เองอะผู้นำของ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ขาดแค่โบลี่เว้ยขอแค่โบลี่คือจบเลยเว้ยจริงโบลี่สามมาคือจบเลยจบเหตุทุกอย่าง มาครับ ระหว่างทางคือผมไม่ได้รู้เลยนะเพราะว่าระหว่างทางนี่คือมันออกยากหรือเปล่ารู้สึกเออ คือมันต้องมีดวงจะออกระหว่างทาง สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่มีแปดไม่มีเก้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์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  เฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระหว่างทางเฮ้ยเฮ้ยไอเหี้ยกูเสียงดังไม่ได้ถ้ากูเสียงดังนี่ยามมาไล่กูแล้วเฮียกู กูเกือบระเบิดเมื่อกี้กูเกือบระเบิดแล้วเฮีย แล้วกูกีตาร์มาโอ้โหกีตาร์อินเปิดเส้นทางครบสองเส้นทางนะครับจะได้ อี ซี เอ ในอนาคตไอสัตว์เออ โอ้โหกูนี่แบบ พ่อมึงตายเฮียกูเพิ่งบอกระหว่างทางมันออกยากไม่ออกมาเลยแล้วไม่ออกเป็น Lr แล้วไม่ใช่ Lr อะไร Lr Ui พ่อมึงโอ้โหนกร้องเลยเฮีย ไอสัตว์ <laughs> พอได้ไหมเนี่ย <laughs> ไอเฮีย โอ้โหได้เฉยผมไม่ได้คิดว่าผมจะได้ขนาดนี้ผมได้ตั้งแต่มันติดแรกเลยอะ โอ้ my god ที่บ่นๆไปตอนเปิด part แรกนี่คือแบบแม่งทูนคืนทุนหมดเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้เฉย the fuck ไอ้ ไอ้สัตว์ ไปต่อครับผม เอาให้ครบหนึ่งรอบจะได้ครบสามรอบเหมือนเดิมนะครับผมจะได้เปิดครบสามรอบเลยของกาชานี้แต่ว่าคือจะอะไรมาก็ผมก็ พอใจหมดแล้วแล้วทางอุ้มไม่มามันหมายความว่าไงวะเฮ้ย เฮ้ย มึงไงของมึงวะ Lr ซ้ำไม่เอานะมันจะมาปะ มันเป็นทางอุ้มใหม่อ่ะ เฮ้ยแล้วก๊อตโอ้โหพ่อมึงตายอะไรวะเนี่ย มึงบ้าวะเนี่ยไอ้ดวงกู นี่คือดวงปีใหม่ของกูที่แท้จริงปะเนี่ยฮะใช่ไหม นี่คือดวงปีใหม่ของกูที่แท้จริงหรือเปล่า เบจิต้าโอ้โหตัวเก่ากึกเลยอันนี้ไม่นับไอ้เหี้ย มันได้อยู่แหละ <laughs> มัน อี ซี เอ ได้ แต่ตอนนี้คือผมแบบโอ้โหพอใจทุกอย่างตอนนี้คือแบบแม่งเอ้ย คือแบบโคตรฟิน มันมาอย่างนี้เลย ยังทำใจโอ้โหไม่เคยได้โอเมก้าเชลลอนตัวโคตรเก่าแก่ยุคโบราณยุคสมัยโบราณกูเพิ่งได้กาชานี้และเป็นโกฮังไม่เคยได้และเป็น อันนี้ซ้ำแล้วโอ้โหตกใจสัตว์ อันนี้ซ้ำไปแล้ว ถ้าตัวสุดท้ายผมได้เป็นตัวละครตัวใหม่นะแม่งโคตรเชี่ยโคตรดีแบบดีเชี่ย เป็นเบเกโต้ที่ปลดไปแล้วเยอะแยะมากมายเกินมาสามตัวสี่ตัวแล้วมั้งเนี่ยแล้วผมก็ขายทิ้งไปรอบนึงเออ เออสมเป็นลูกรักจริงๆก็มาซ้ำไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะเพราะว่ากูโคตรคุ้มแล้วกูจะเกลือไงกูก็โอ้โหสุดยอดแล้ว <laughs> ดูดิได้ตัวใหม่มาสองตัว เป็นตัวโดคังเฟสตัวเก่าอ่ะโกฮังอนาคตกับโอเมก้าเชลลอนโอ้โห เช็ดเข้ไอ้สัส ต่อไป เป็นการการันตีตัวละครแคทแบบยุคกลางนะครับไล่ตั้งแต่พวกตัวอะไรนะ Goku ชูเต่าอะไรเงี้ยนะ เออช่างมันเถอะ <laughs> Goku เด็กอะไรเงี้ยเออ โอ้โหคือแบบไอสัตว์เอ้ย <laughs> ก๊อตปะเนี่ย ไม่ก๊อตแล้วเมื่อกี้ก๊อตนะฮะ ถ้าเมื่อกี้ผมได้ตัวสุดท้ายเป็นตัวละครที่ไม่เคยได้คูลเลอร์นี้ยังไม่ได้ปลดทางครบก็ถือเอามาก็ดีแล้วนะ มันติดที่แล้วนี่คือแบบมันโคตรคุ้มเลยอะจริง โอเคครับไปผมไม่อะไรแล้วไปเร็วเลยก็ได้เนี่ยเร่ง speed เลยครับ <laughs> เร่ง speed เลยเพราะเดี๋ยวจะรีบไปฮิตไม่เคยได้ไอ้เชี่ยตัวใหม่เต็มเลยฮิตไม่เคยได้ ใครบอกกากผมไม่สนนะมันมันเท่ครับผมชอบผมจะล็อกไว้เลยผมไม่เคยได้ด้วยไอ้สัตว์ ไอ้หมาไอ้เหี้ยโอ้โหกูนั่งแบบสะบัดคำว่าหมามาเลยอะ ไม่รู้จะสะบัดคำว่าอะไรแล้วสะบัดคำว่าหมามาเลยเหี้ยแม่งเอ้ย ต่อไปเป็นการการันตีขัดยุคใหม่ มาครับขัดยุคใหม่มาเลย ขัดยุคใหม่ ขอเป็นเบจิต้าหรืออะไรก็ได้ที่มันปลดทางได้ ตัวใหม่ๆที่มันเก่งๆไม่เอาพิกโกโล แต่เอามามันกูก็ไม่ได้ว่าแล้วเพราะพิกโกโลมันก็มันก็ปลดทางสองทางได้ก็ดี มาครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วสิบเป็นบาดักไม่เคยได้โอ้โหบาดักกูก็ไม่เคยได้ไอ้เหี้ย นี่มันกาชาปีใหม่ที่แท้จริง ไอ้สัตว์แม่งดีกว่าลีเจนอีกไอ้เหี้ยตัวใหม่หมดเลยทุก step กูได้ตัวใหม่หมดเลยทุก step ไอ้สัตว์ แล้วได้ระหว่างทางด้วยไอ้เหี้ย คือแบบไอสัตว์ไอ้เหี้ยโอ้โหกูสะบดคำหยาบเต็มไปหมด เวลาผมดีใจผมจะพูดชอบพูดเลยไม่รู้เรื่องฮะแม่งแบบอื้อหือ ตอนนี้ผมเดินแล้วนะผมเดินพูดไปแล้วเกิดว่ามีเสียงอะไรเยอะแยะก็ ขออภัย อยู่ในป่าอยู่ในเขาเป็นคนชนชนผ่าชนเผ่าเลยเหี้ยแม่งชนเผ่าชนคนป่าเหี้ย <laughs> นะบาดักไม่เคยได้ต่อไป สุดท้ายแล้ว ของการเปิดกาชา Step UP นะครับ ถ้าผมได้เป็น Lr โกก็อดหรือโกเหงือกนี่คือ ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้ว คุ้มที่สุดในรอบสามปีเหี้ยจริง โอ้ย ไอ้ ผมไม่ได้คิดหรอกว่าผมจะได้ Ui อ่ะผมแบบคิดแบบเล็กๆอ่ะเออ แม่งได้ตั้งแต่ step แรกเลยเหี้ยอะไรวะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สาม ตัวที่สี่เป็น โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยปลดร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีด้วยเช็ดเข้ ไอ้เหี้ย กู กูกำหัวเลยแม่ง กูเครียดไม่ได้เครียดเพราะเรื่องอะไรนะมันมันดีเกินไปเหี้ย กูเครียดในความไม่ไม่กูเครียดในความคุ้มไม่สัตว์นี่งบแค่สองร้อยเมตรไอ้เหี้ยกูเครียดในความคุ้มเลย และปูตัวนี้ผมจะเอาไว้เล่นใน เอส บี อาร์ ไลท์เขียวอยู่ด้วยนะเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปกันนะครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะไม่ได้นับแล้วแค่ช่างแม่งแล้วมาขอเป็นอวาตัวใหม่จะแบบมันจะโคตรคุ้มแห่งประวัติศาสตร์ของ ไอ ดี กูเลย ยังไม่ใช่นะฮะ หนึ่งสองสามไป ยังยัง สุดท้ายแล้วผมว่า หนึ่งสองสาม Lr Goku เหงือกมายังไอ้เหี้ยกู ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะโกเหงือก เฮ้ยไม่เคยได้ โอ้โห เชี่ย เชี่ยกูเล็งมานานแล้วไอ้ไอ้หาเนี่ยไอ้สองสองสองสาวยูรี่เนี่ย เช็ดเข้ เป็นการเปิดที่แบบดีใจแต่แหกปากไม่ได้แม่ง โอ้โห โอ้ ดูสรุปกัน ก็คือโอ้โห คือคลิปเนี้ยผมอาจจะดูแบบเสียงเบาแล้วก็แบบดูแปลกๆนะเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปแต่คือแบบคลิปนี้นะ ดูตัวละครใหม่ๆในดีผมอะ สองร้อยเมตรอะไม่มีอันไหนคุ้มกว่านี้แล้วเว้ย นะมันคุ้มสุดในรอบหลายปีหลายเดือนเหลือเกินอะแม่ง แบบดีโคตรอะ จริง นะงั้นก็โอเคแล้วกันนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะฮะเพราะว่า มีอีกหลายคลิปต้องทำนะครับเยอะแยะไปหมดเลยอาจจะลงช้าหรือลงเร็วก็ขออภัยไว้ก่อนแล้วกันแต่ก็จะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะ งั้นก็โอเคคลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย โอ้